นั่งชมบรรยากาศนะคะ นั่งชมบรรยากาศ จะมีใครรถผ่านมาอะไรไหมวันเนี้ย วันนี้คือวันพักผ่อนนะคะ คือพักทุกวันนะคะ อ่า ตอนนี้ก็มีรถเอ่อเอามาลองมาแล้วนะคะ อ่า เห็นไหมคะ นั่งตรงนี้ก็จะมีทุกจุดเข้ามานะคะ มีจักรยาน มีรถ นี่คือโซนหมู่บ้านนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ รถเริ่มติดแล้วนะคะ ช่วงนี้วันเสาร์อาทิตย์ ตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ เห็นไหมคะ รถจะเยอะมาก อืม เห็นไหมคะ นี่ให้เพื่อนๆดูว่าบรรยากาศ สวยไหมคะบรรยากาศ บรรยากาศสวยนะคะรอบๆ เห็นไหมคะ นี่ บรรยากาศสวยมากเนี่ย คนก็ออกปั่นจักรยานกัน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศ บรรยากาศสวยมาก เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ ข้างๆบ้านเลยนะคะ มีหย่อมดอกไม้ นี่คือของหลวงมาทำนะคะ ดอกไม้ คือมันเป็นที่ท่องเที่ยว เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกสีเหลืองนะคะ นี่ยังบานไม่หมดนะคะ อ่า ตรงนั้นคือตลาดผลไม้ของวันเสาร์นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ คนก็เริ่มจะเยอะแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ได้ทุกจุดเลยนะคะ ได้โซนผลไม้ ได้โซนดอกไม้ วันนี้ออกนั่งเล่นนะคะ นี่ บรรยากาศตอน ก็ไม่ไม่เช้านะ ประมาณสิบ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆ เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยไหมคะ วันนี้ในตัวเมืองจะมีการแสดงอะไรไม่รู้ มีเสียงดนตรี มีเสียงทุกอย่าง แต่วันนี้เราก็ไม่เข้าไปนะคะ แล้วก็พาคุณพ่อออกกำลังกายออกมานั่งเล่นชมอากาศสดใสนะคะ ดูดอกไม้สวยๆ ชมวิวนะคะวันนี้เนี่ย เห็นไหมคะ รถบืดก็มาแล้ว ไม่ไปนะคะ ไม่ไป ไม่ไปนะคะ จะนั่งชมวิวตรงนี้นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ จะนั่งชมบรรยากาศนะคะ นี่ บรรยากาศสวยมาก ตอนช่วงนี้นะคะ นี่ ในเมื่อตาเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็พยายามอยู่ในร่มนะคะ จะพยายามไม่ออกแดด การที่เรา ชอบอะไรแปลกๆ แล้วก็หาที่แปลกๆอยู่ โอ้โห รถดับเพลิงมาหรือเปล่าคะ ไม่ทราบนะคะ นั่งจุดนี้จะมีทุกอย่างนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ในเมืองนะคะ ในเมือง กลางเมือง น่าจะได้ยินนะคะ รถโรงพยาบาล หรือว่ารถ อ่า ดับเพลิงนะคะ นั่งจุดนี้จะมีทุกอย่างนะคะ เห็นไหมคะ มาแล้วหวอหวอ อ่า เป็นรถดับเพลิงนะคะ รถดับเพลิง มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ รถดับเพลิงฮอลแลนด์นะคะ เออ มาโซนนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อืม เห็นไหมคะ นั่งอยู่จุดนี้มีทุกอย่างนะคะ มีรถตำรวจ รถดับเพลิง มีทุกอย่าง คือจุดศูนย์รวม นะคะ อืม แสดงว่ามีเหตุ ไฟไหม้หรือว่าอะไรนะคะ คือที่ฮอลแลนด์ด่วนมาก เป็นอะไรที่ อ่า ไม่ต้องคอยนานนะคะ นี่คือห้องน้ำนะคะ นี่ อยู่ห้องน้ำสามารถใช้ได้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ของฟรีนะคะ ห้องน้ำ นี่คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ นี่วันนี้ก็ออกเดินเที่ยวนะคะ ออกเดินเล่นๆนะคะ นั่งชมบรรยากาศนะคะ เห็นไหมคะ นั่งข้างล่างนะคะ วันนี้ บรรยากาศดีมากค่ะ ก็เลยออกเดิน พาคุณพ่อออกเดินเล่นนะคะ นี่ ความสุขก็ตรงนี้ ความสุขของคนว่างๆนะคะ อ่าฮะ ดูดอกไม้สวยๆ ชมวิว กินบรรยากาศนะคะ